อยากเห็นไหมจะถามหาผ่านแม่บอก แม่เป็นใครล่ะลูกเออลูกที่มันลานเรียน
โอเค
โยวี
เออ คุณได้ไปต่อนะครับ
ไปต่อค่ะ
ไปต่อครับ
พ่อหนู
โกอินเตอร์
ป๊าป๊า
เออ
โอ้ย
เออ หลวงปู่อะไรหลวงปู่อะไร
ปู่ศิลา
เออนี่กำไรหลวงปู่ศิลาพี่น้องอืม
คน
เออ
ผู้หญิงเนี่ยไม่เรียกหนูเนี่ยคนลูกนี่ไม่เรียกหนู
เดี๋ยวเราต้องไปอีกหลวงปู่ศิลาเนี่ย วันนั้นเราไปยังไม่เข้าถึงวันนี้คุณนายเอาคุณนายเต็มตัวแล้ววันนี้คุณนายแล้วค่ะคุณนายคุณนายแอนครับ เออโอเคครับพี่น้อง
ชุดกับ